ก็สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับผมนะ และนี่ก็คือพัฒนาของผมนะ
ใช่ไอ้พวกนี้ นะคะ ทำไม่ได้บอก
ตอนที่โคตรจะแหลกเลย
EETYIOPLN
นี่เป็นการอัดคลิปทอริครั้งแรกแต่ไม่ใช่การเล่นครั้งแรก เซตที่ผมใช้ตอนนั้นก็ผมก็คิดว่ามันเก่งแล้ว รถถัง Speaker Woman Dark Speaker แล้วก็ Speaker วันฮาโลวีนซึ่งยังเป็นอีเวนต์อยู่เลยแล้วก็คาเมล่า เวลาเนี่ยมันผ่านไปเร็วมากเลยนะจริง คลิปนี้หน้าปกมันเป็นอย่างเงี้ย ซึ่งอัปเดตโคตรนานอ่ะอันนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นคลิปล่าสุดในสมัยก่อนนะ แบบมาผมทราบผมมันยังแบบมันยังแบบมันแบบ คือผมคือมันเป็นคลิปที่ผมยังจำได้เลยว่ามันตอนแรกๆมันมีคนดูน้อยมากส่วนอันนี้คือคลิป
เราอยากอัดคลิปกับเพื่อนนะแต่เพื่อนเพิ่งไปนอนเมื่อกี้เอง แล้วลืมบอกตอนนี้4 ทุ่มแล้ว
อันนี้เป็นพัฒนาการของผมนะฮะ
เป็นปกติ
จะมีแค่รีเจนไอผิดแล้วอันนี้รีเจนแล้ว รีเจนเมื่อ6 เดือนที่แล้วผ่านมา2 เดือน มีระดับ mythic แล้ว
เกมนี้มันนานมากเลยนะ
ใช่แกเล่นโคตรนานเลยแหละ
ไม่ได้เล่นนาน
ใช่ชาตรี
ผมคิดว่าผมจะทำ challenge ใช้แต่ epic ผ่านโหมด
คือ
ไม่ดีกว่า
สมัยนี้ถึงสมัยนู้นอะคือแบบสัญญาเลยคนดูอะทำอะไรไม่ค่อยได้อะ
ผมคิดว่าทำอันนี้ดีกว่า ใช้แต่ rare ผ่านโหมด medium
โอ้ยเนาะ สรรหา
นี่แหละผมเลยมีโหดกว่า rare แล้วก็ซูเปอร์เตอร์กี้
นำไม่ได้หรอกมั้ง
ตรงนี้พลังอะ เก่งพอๆมี
เอาจริงนะ epic ตัวกี้เป็นตัวแรกๆที่ทำให้ผมผ่าน Nightmare ได้ ฟอร์ดีเจที่หลังผมเปลี่ยนเซตนะอันเนี้ย คือแบบ
แล้วสปีกแมนผมลืม
เป็นอันนี้เป็นความพัฒนาแบบมีความพัฒนาที่ก้าวกระโดดมากเพราะมี mythic
แล้วก็อยากอัดคลิปกับเพื่อนนะแต่เพื่อนเพิ่งไปนอนเมื่อกี้เอง
ส่วนอันนี้ก็พัฒนาเหมือนกัน คือมีตัวโดนอะ แต่สมัยนี้ผมไม่ใช้ตัวกัน stun นะเดี๋ยวผม จะลงคลิปล่าสุดอะอันนี้ spoil นะ เดี๋ยว6 โมงเช้าวันนี้เอ้ย6 โมงเช้าของวันที่2ผมจะลงคลิป Toilet เป็น EP ที่อะไรไม่รู้อันนี้1อันนี้2อันนี้3อันนี้3ใช่ไหม ถ้าใช่แปลว่าอันนี้น่าจะเป็น4ก็เป็น4
ฮัลโหล
ว่า
เออ
เฮ้ยเดี๋ยวกูแนะนำตัวก่อนเดี๋ยวกูแนะนำตัวก่อน
นี่คือความพัฒนา มี กอลลี่แล้วแต่เพื่อนผมตอนนี้ไอวันช้ามันโหดกว่าผม อันนี้1 2 3 4 5 6
แล้วสารพัดได้เลยนะ
เนี่ย ความพัฒนา
เล่นมาก่อนแล้ว
เยอะอยู่ มีหกแล้ว อันนี้ TV Defense
เกม TV Defense ซึ่งเป็นเกมสนุกมากเลย และโค้ดผมมีโค้ดอยู่แต่มันใส่ไม่ได้แล้ว เนื่องจากผมไปเอาโค้ดมาจากยูทูบเบอร์หลายๆ
อะไรอะ วิดีโอถูกลบ อะไรอะ นินจาไทคูน อ๋อ อันนี้ อ๋อ เฮ้ย เผลอสปอยฉันได้เลย ผมกำลังทำนินจาไทคูนอยู่ ประมาณกี่ EP เนาะ one two three four five six thousand อยากเล่น อยากเล่น 1 ถึง 6 แล้วก็ 1,000 ไม่ใช่ มันต้องหนึ่ง มัน EP นั้นจะเป็น EP ที่ 7 แล้วกัน ซึ่งเดี๋ยวผมลงคลิปเลย ก็คลิปนี้เป็นคลิปที่ผมลงไว้สปอยอะนะ แล้วก็ใครไม่รู้ช่างมัน แต่ที่รู้คือผม ไอ้ทอเลต EP ที่ 7 อะ มีเรื่องสำคัญจะมาบอกด้วยนะ เดี๋ยวถ้าอยากรู้ไปหาดูเอง เพราะตอนนี้ผมเปลืองกิกมาก